ไปไป อันนี้หน้าจอแม่นะคะ ป๊าป๊าชื่อนัตตี้
อันนี้เด็ก
ไอรินชื่อข้าคือไอริน ส่วนไอเดียชื่ออันโตชุ1142เอะ
ตัวชุด114 2เอกลามุ่งหน้าไปฆ่าตัวนี้
อยู่ข้างหลัง
ไม่มันมีเราเข้าโรงงานไปไอ้ข้อหลา หัวแตะหัวหนึ่ง
เข้ามาก็เข้ามา ไหนๆเราก็รวมทีมแล้วเราก็เลย แคท
เลยเนี่ย
สองตัวมาจากไหน
อาตัวชุด
อุ้ยทำไมตายยาก
112เอกำลังยิงตัวนี้อยู่
หัวสีหัว โอ้ยเลื่อนหมดแล้ว ไม่ไหว ไม่ไหวหนัก
เออติดเสาป๊าป๊า
112 เอจะตาย
ไม่ไหว
ตัว
เลือดหมด
มา
เก็บ
ไป
แล้ว
อันนี้ช่วยลิงก่อนลิน ลินปล่อยก่อนลินอย่าเพิ่งไปนะมัน
ขอเลือดขอเลือดขอเลือดตัวนั้นอะ
ย่า
เขาอยู่ไหน
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ชนะแล้วยังไม่ได้ทำอะไรเหมือนกัน แสดงว่าป๊าป๊า MVP
นั่นน่ะ
โอ้ย
ฟามา
ขอดูดาวครับ
เฮ้อเฮ้อเฮ้อปืน
เวกเตอร์ ปืนไว
เวเตอร์อะไร
แม่
แต่สั้นและเบา
ก็ฟาร์มา
นั่นนะ หนูจะไปกดติ้งแต่แบบ
เกนชิน
เออนั่นแหละติดปุ่มเกนชิน
ไปไปไป ไอรินต่อยแม่ทำไมอ่ะ
มันจะได้ชินกับปุ่มไง
go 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 แม่ซื้ออะไรไม่ได้ เหลือตังค์0 บาท เพราะว่าเมื่อกี้ฆ่าใครไม่ได้เลย
โอเคเริ่มแล้ว
มาทางนี้มันน่ากลัวยังไงไม่รู้แล้วหนูจะมาทำไมเนี่ย
เราไปปิด
ไม่น่ามาทางนี้เหมือนกันนะ ปูดเฮ้ยไอรินน่ะ ติดไอรินน่ะ แม่จะมาถึงตรงนี้
อะไร
ช่วยมาเลย ไหวไหมเนี่ย
ไหวไหม
หมายถึงหนูว่าไหวไหม
เอายังไงดี เอายังไงดี มันมีตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้น ล้ม ล้มแล้ว
มันอยู่ตรงฟ้ามันโดนหนักมันโดนฟ้าหนักมันอยู่ตรงนี้
ทำไมปลาล้ม
มันหลบอยู่ข้างล่างแล้ว
เรียบร้อย
ตรงฟ้ามันนั่นน่ะเบลข้างหน้าเบลนั่นน่ะซ้ายซ้ายเออ
หนูฆ่ามันแล้วไอตัวสี
ไหนวะ
มันอยู่ข้างนอกเมื่อกี้ในแผนที่มันขึ้นน่ะ
แดงๆใช่ไหม
เห็นอยู่
แดงๆใช่ปะ
อ่ะเขาอยู่ไหนก็ไม่รู้ โอเคชนะละ
อยู่นี่ จะตายแล้ว
หนูเก็บ MP5 ให้ป๊าป๊า
นัตตี้ MVP อีกแล้ว
อืม
ไม่เอาไว้เป็นที
แม่ต้องการเกาะและหมวก ส่วนปืนนั้นรอไปก่อน
ป๊า MP5 เปล่า
ฟ้าเจอแล้ว
go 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 วิ่งทางไหนดีอะด่านนี้ไม่ถนัดเลยอะ
กระสุนนะกระสุนกระสุน
เอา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 
เรายิ่งอยู่ฝั่งนี้ยิ่งไม่ถนัดเข้าไปใหญ่เลยอะ เราชนะ2ตาแล้วปะ
ใช่หนังสือ
ยังไงดี ยังไงดีวิ่งไปทางไหนดี
กลัวเธอลำบากจัง
ด่านนี้วิ่งไม่ค่อยถูกวิ่งไม่ค่อยถูก
เหมือนกัน
เพลงมันบ่งบอกอายุ
มันแบบ มันงงทิศนะ มันงงทิศเหมือนกันนะ เขาอยู่ไหน เขาเป็น เอ้ย นั่นไงมาแล้ว
เขามา
เออ
มากลาง มากลาง
เฮ้ยนี่ไง
มากลาง มากลาง เขารวมกลุ่ม เขารวมกลุ่ม
แม่จะได้แข่งหน่อย
ล้ม
ได้แข่งเลย
โอเค ว้ายข้างหลัง
ตรงนั้นแม่
ใช่ปะวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอตัวสีแดงไอตัวสีแดง
เข้าก่อนเข้าก่อน เข้าก่อน ไหนวะ
คอนเทนหลังคอนเทนสีขาวทิศ100หลังคอนเทนฟ้ามีด้วยหลังคอนเทนฟ้าก็มีเด้อ
ซ้าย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  งั้นเข้าแล้ว ไหนอะนั่นไง
ชูชูชูมันอยู่ใกล้ชู
เอ้าไม่ใช่นั่นมันอันโตชู ยิงอันโตชู
เห็นตัวมันใช่ไหม
ใช่
ดูเจอมาแล้ว
อยู่ไหนอะลิน
คอนเทนตรงนี้
ไปเห็นแล้วเห็นแล้ว
ส่วนที่น่ากลัว
อุ้ยเขาใส่ไอวอลแล้วขังตัวเองอะ
ไหน
เนี่ย
ตรงไหน
เนี่ยอยู่ในเนี้ย
ก็ยิงให้แตกมันดิ
เขาขังตัวเองอยู่ในนั้นอะ
โคตรตลกเลย
<laughs> ขังทำไมอะ
แล้วทำไมไม่แกได้ใช้ฉันมายิบปุ๊บตายเลย
นอนนอน
อืม
เจ๊ค่ะ
โอ้โห
นอนขังตัวเองทำไมนอน
น้ำลายเต็มหน้าเลยเนี่ย
นอนขังตัวเองทำไมนอน
ก็แบบนี้ครับ
เฮ้ย เกาะกับหมวก
แจก
สวัสดีครับเลย
ยังได้อยู่
แจกทอมสัน
สวัสดีคนที่ไปเที่ยวตั้งใจ
ไปเวกเตอร์ปืนไว
เออแจกทอมสัน
เรา
เสือปืนคู่
เนี่ย
ถือคู่ยังไงวะ
ถ้า
เอ้า
เอ้า
ทอมสัน
ก็คือ
อ๋ออันนี้โอเคไป
ถ้าทอมสันเนี่ยมีซูมได้น่าจะดีมากเลย
ไม่มันเป็นแบบพวกปืนไวอ่ะมันจะเหมือนมัน
ว่าทอมสันก็เป็น
ผมชอบสไน
ซูไม่ได้อ่ะ
ผมชอบสไนผมจะเล่นสไนทุกตาเลย
เดก็ชอบภาษาในไปบูอ่ะ
เดี๋ยวสไนมันไม่เห็นจะเหมาะ
ไอรินโดนยิงเหรอ
โดนแล้วมันวิ่งผ่ากลาง
โอ้แม่ ได้ใช้สไนตาพี่แกฆ่าได้สองตัว
ผมมันโยนระเบิดมาฝั่งนี้เลย
แต่มันไม่เหมาะกับด่านนี้เปล่า
น่ากลัวแปลกๆ
แม่วิ่งไปทางนู้นเฮ้ย
สอง
ทำไมมา
ชู
สอง
โอ้โหกระโปรงแดงนี่แรงมาก
ทำไมมาสองอ่ะ
แม่มาด้วยสิ
ทำไม
มานี่ไง
มาสองอ่ะ
เดี๋ยวตายละครับ
มาสะพานปะเด
ใช่บนสะพานบนนี้
เดไอ้แดงมาแล้วไอ้แดง
ตายกันแล้วตายแล้วป้ากับน้องตายแล้ว
เฮ้ยนี่อยู่ข้างในไอริน
ยืนโดยืนนิ่งไว้
อยู่ห้องไหน
ชิบเป่งแล้วสองตัว พลาดหนัก
ยินดี
พลาดหนัก
เธอคือ
พลาดหนัก
หวานเย็น
โอ้แต่แล้วฉันนึกว่าลืมใจ
เธอคือหวานเย็น
พลาดแรง
ไม่มันรอบนี้หนูไม่ได้ทำอะไรเลย
ซื้อปืนใหม่อีกแล้วครับท่าน
ทำไมหนูไม่ทำอ่ะ
เพราะว่า
ซื้อปืนใหม่อีกแล้วครับท่าน
ฝีมือหนูตกเรียบร้อยแล้วยังไงล่ะ
ขอร้องด่านนี้อย่าเพิ่งรีบตายกันได้ไหม
อืม
ด่านนี้นัตตี้ชอบวิ่งอ้อม
ไม่มีอะไร control ความปลอดภัยได้
ชอบวิ่งอ้อมแล้วพอแบบกว่าจะอ้อมไปถึงก็ตายกันเยอะแล้ว
เฮ้ยความจริงน่าจะซื้อ MP5 อ่ะลืมไป
นานๆทีจะเล่น Freefire
Oh my god Oh my gosh ฉันมาถูกทางไหมเนี่ยไม่น่าลงมาตรงนี้เลยอะ น่าจะไปตรงห้องครัวมากกว่า แลบแลบ แลบนิดนึง แลบนิดนึง
Hello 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 hello
ไอเดียอย่าเพิ่งบุกดิเด
นั่นน่ะอยู่แถวพวกเบลอะเมื่อกี้เห็นแล้วอะ อยู่ใกล้เบอร์สอง้อะอยู่ใกล้เบลอะ
เดเอ ย พอเดมันบุกอ่ะ เดลงมา
ลองให้
อุ้ย
โหเอ้ยก็บอกให้ลงมา
ใครตั้งโอ้โห
เฮ้ยก็พวกมันนั่นแหละ
มันอยู่ในบ้าน
ชิบหายแล้ว
อยู่ชั้นสอง
อ้ายระเบิด โอ้ my god
นี่มันระเบิดในนั้นนี่
รูดแป๊บ
เดเอ้ยแม่บอกให้ลงมาเดไม่เชื่อมันอ้าย
ไอรินมันอยู่ชั้นสองไอริน
ชั้นสอง ที่เดิมโอ้ยมันจะกระโดดลงมาเติมเลือดตรงนี้
อุ้ย สองตัว
นัดลงมาก่อน
สองตัว
มันคนเยอะ
ไม่อยู่แล้ว
แป๊บนึงเบลเลือดเต็มเลยอยู่
ไม่ใช่ไม่ได้จะให้มาชุบแต่ว่าคนมันเยอะให้ลงมาตั้งหลักมันโดดลงมานะ
อุ้ย มาตามหนูมาชั้นหนึ่งแล้วชั้นหนึ่งแล้วมันลงมาแล้วอีกตัวนึงมาซ้ำหนู
เออ ป๊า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 ยิงอยู่ป๊ายิงอยู่
ไปไปแล้ว
สองตัวนะป้าต้องหนูอีกหนึ่งตัวเป็นตัวผู้หญิงปืนคู่
อ่ะ อ่ะอ่ะ
ปืนคู่ป้าไม่น่าจะรอดนะจังหวะนี้เรา
เสียดายปืนมาก
จังหวะนี้ว่าไงจังหวะนี้ว่าไง
จังหวะนี้ไม่น่ารอดเลย
เย้ เว้ แรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้น
ยังไงล่ะโยกซ้ายโยกขวายิงไม่
ยกซ้ายยกขวายกซ้ายยกขวาโอเค
โอเค
ใคร MVP คอนตี้
ป๊า รู้สึกหนูไม่ได้ทำอะไรเลย
ไอริน
เฮ้ยแต่ damage เยอะกว่าตัวชูนะ
โหเฮ้ย ไอรินไปสามแม่ได้สองเอง
เดี๋ยวเขาที่ เดี๋ยวเขาที่
ไป แรงแรง
คนที่น้อยที่สุดก็คือแม่ครับ
ครับเอ้ยตามเมื่อกี้แม่